คุณอยากกลายเป็นผู้หญิงที่ดูมีเสน่ห์ดูน่ารัก ผู้ชายเห็นน่ะผู้ชายก็หลงรักตกหลุมรักคุณแบบง่ายๆไหมคะ ข้อแรกคุณต้องเป็นผู้หญิงที่ตลกตลกค่ะ เล่นมุกขำๆน่ารักอย่าซีเรียส ข้อที่ 2 เป็นผู้หญิงที่คิดดี mindset ดี พูดแต่เรื่องดีๆ ไม่เอาเรื่องลบๆ ไม่เอาเรื่องปัญหามาให้เขา ข้อที่ 3 เป็นผู้หญิงที่รู้สึกแบบลุยๆอะค่ะ เป็นผู้หญิงที่สบายๆลุยๆ ไม่ต้องแบบต้องสวยตลอดเวลา ข้อที่ 4 เป็นผู้หญิงแสนซนดูจับตัวยากมากเลยอะหาตัวยากแบบนั้นนะคะ ข้อที่ 5 เป็นผู้หญิงที่น่ารักสดใสนะคะ เป็นคนที่แบบหัวเราะง่าย มองโลกง่าย ๆนะคะ เวลาที่ผู้ชายเล่นมุกอะไรก็แบบขำอะแต่ไม่ได้เป็นคนบ้านะคะ เอาแบบพอดีพอดี แล้วข้อที่ 6 รู้จักให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ ข้อนี้นะคะเป็นข้อที่คุณควรที่จะต้องมีการเป็นผู้หญิงนะคะ นอกจากที่จะให้เกียรติฝั่งตรงข้ามแล้ว ตัวคุณต้องให้เกียรติตัวเองด้วยนะคะ อะไรนะคะที่รู้สึกว่าฉันรักตัวเอง ฉันให้เกียรติตัวเอง ยิ่งจะทำให้คุณดูมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมากๆเลยล่ะค่ะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะคะ